ก้อยขมแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย สุกก็มี อันนี้สุก ต้ม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ นี่บ่หลาย อันนี้เฮาบ่อยากกินหลายเนาะ กินสุก บ่ค่อย บ่สะดวกปานใดพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เบิ่งตอนกินเนาะ ก็เอาส่ำนี้ไปก่อนเด้อ ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ อันนี้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว ดิบ อันนี้ดิบ อันนี้เอาก้อยขมแซ่บ น้ำต้ม น้ำต้มสด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผักแกล้ม ผักแกล้ม มาเด้อ มากินนำกันเด้อ พี่น้องป้องปายเบิดคู่ผู้คู่คน บ่แม่นเนื้อสดคือเนื้อบ้านเฮา เฮาก็บ่อยากกินดิบปานใด กินสุกๆ เอานำ โอเค ลงมือได้ หวาน หวานเจี๊ยบ